ลูกยายสาย เล่นสเก็ตพี่น้อง Palemon, der Hahn weg.
Da gibt es, wenn man normal den Motorradführerschein, darf man 2 Jahre lang
เรียนครั้งแรกพี่น้อง บ่ถึงชั่วโมง ทรงโตได้แล้วพี่น้อง แต่ก่อนเบิ่งแต่อันหยังก็ เบิ่งแต่เท้าเจ้าของ พื้นก็สิมีหยังก็ขรุขระจังหน่อย มันมีไม้พี่น้อง มีไม้มีหยังเนาะ มีเม็ดถั่วเนาะพี่น้องเนาะ จากอันเป็น เขาเจ้ายังบ่ได้มาทำความสะอาดนะพี่น้องถนน เพราะว่าตั้งแต่หน้าหนาวมาก็ยังบ่ได้เห็นบ่ หญ้าอีหยังก็อยู่แถวนี้ ปกติตั้งแต่สะอาดสะอาดนี่จะเฮ็ดนะพี่น้องเนาะ จักหน่อยเขาเจ้าก็มาเฮ็ดดอก เพราะว่ามันเบิดใบไม้ร่วงแล้ว ตอนนี้ก็ลูกชายเรียนค่ะพี่น้อง
Ab 18 darf man Auto fahren.
Aber den Führerschein hat, ja.
Dürfte man
Man darf auch schon vorher
ตอนนี้คุยได้สบายสบายเลยพี่น้อง บ่ มีแต่แม่แหละไปกวาดอันหยังก็ก้อนหินก้อนอิฐออกพี่น้อง ทำไปสะดุดนะพี่น้องเนาะ
16 oder sowas an. 16 oder 16,5 Anfang, ja. Anfangen kann ich den Führerschein fahren und dann darf ich halt, wenn man dann 17 ist,
พ่อสอนลูกพี่น้อง
wird man dann den Führerschein ausgehändigt und darf dann mit 17
มาจอดอยู่หม่องป้ายพี่น้อง หม่องป้ายจอดพักนะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ เพราะว่ารถยายสายกะ แต่ก่อนเป็นหม่องอันป้ายขึ้นรถไฟพี่น้อง คือยายสายเว้าให้พวกเจ้าฟังนั่นแหละ แต่ก่อนก็จะเป็นรถไฟไปทั่วเยอรมันนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ก็จะเฮ็ดเป็นถนนสำหรับจักรยาน สำหรับคนเดิน สำหรับนักท่องเที่ยว
Man hat keinen begleiteten Fahrer machen.
Gut gemacht. สุดยอดเลยพี่น้อง
Führerschein hat, direkt ein Lamborghini oder teures Auto fahren?
คุยกัน
Grundsätzlich ja.
ยายสายใจเบิ่งเห็นบ่ Unsere Landschaft พี่น้อง อันหยังก็พื้นที่ของพวกเฮาเกี่ยวกับธรรมชาตินะพี่น้อง แถวนี้ Wir sie zum Leben เราต้องการธรรมชาติเนาะ สำหรับ เพื่อที่จะ เพื่อชีวิตของเฮานะพี่น้อง ยายสายก็แปลบ่เป็น เห็นบ่ Bahnradweg Rotkäppchen Land พี่น้องเนาะ เห็นบ่ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางจักรยานไป เห็นบ่ จากเหนือ ก็จะเป็นไปเรื่อยๆ ตามหมู่บ้านนะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ ลงมานี่ แล้วก็ได้สนับสนุนจากธนาคารเนาะพี่น้อง เป็นคนเฮ็ดป้าย นี่ก็จะเป็นใกล้ๆ แถวนี้ก็สามารถแวะได้นะพี่น้อง ยายสายจะถ่ายให้พวกเจ้าเบิ่ง ได้ เนี่ย คันมากินว่าตัวเดียวกัน พี่น้อง ยายสายจะซูมไปเบิ่ง เป็นมีพิพิธภัณฑ์และมีกังหันน้ำสมัยโบราณเลย ยายสายซูมให้เบิ่งเนาะ เห็นบ่ น้ำไหลพี่น้อง เห็นบ่
Dann kann die Mama schon mal zum Auto gehen und die anderen Schuhe bitte holen.
การต่อสวาย
Dankeschön.
<laughs> เห็นบ่พี่น้อง กังหันเป็นพิพิธภัณฑ์ข้างในนะพี่น้องเนาะ เป็นหมู่บ้านน้อยๆ ขึ้นตรงกับหมู่บ้านยายสาย บรรยากาศดีค่ะ มื้อนี้เอามาฝาก ลูกชายกับสามีกำลังถอดรองเท้าสเก็ตออก ยายสายจะไป แต่ก่อนเป็นรางรถไฟพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ มีการแต่งตัวสมัยโบราณสมัยก่อนนะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ อันนี้เป็นอำเภอ เป็นอำเภอในตำบลนะ เป็นตำบลในหมู่บ้านของยายสาย ไปที่ว่าการของเขาเจ้านะพี่น้องนะ เห็นบ่ มีสระว่ายน้ำ มีอันทะเล อันหยังก็มีน้ำอยู่บนหุบเขานะพี่น้องนะ โอเค ยายสายไปเอารองเท้าให้ลูกก่อนพี่น้อง โอเค Can you open husband? ยายสายจะพาเจ้าไปเอารองเท้ามาเปลี่ยนให้ลูกก่อนพี่น้อง โอเคนะคะพี่น้อง มาเบิ่งหมู่บ้านที่มีน้ำไหล จบด้วยน้ำไหลนะพี่น้องเนาะ ว่าเด้อ มาแป๊บหนึ่ง